สวัสดีสุภาพบุรุษที่หน้าตาดีและสุภาพสตรีที่น่ารักกันทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องพากินพาเที่ยว Channel นะคะค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขการปลดบล็อก Messenger นะคะ บางคนนะคะบล็อก Messenger กันไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าโอ้ยบักพี่ปอบนี่มันคือว่าบ่เข้าหูกูแท้กูบล็อกมึงกันนะด่าผู้บ่าวด่าแฟนเจ้าของเนาะ ด่าแฟนด่าอะไรนะบักพี่ปอบมึงว่าบ่เข้าหูกูบล็อกมึงเลยกูบล็อกมึงเลยนะพี่น้อง เอายกตัวอย่างเช่นนะคะ อีนี่มันก็ส่งอีหยังมาเดี๋ยวนะสวัสดียามมื้อเช้าส่งมันยังกระดอกกระเดียแท้เอาบล็อกมันกันนะ บล็อก Messenger นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาส่งข้อความมานะคะ <coughs> เราก็การบล็อกแล้วก็บล็อกเลยค่ะ Messenger ปั๊บ บล็อกปุ๊บ บล็อก Messenger แต่ว่าก็อยากไปส่องเฟซเขาอยู่ดิอยากไปส่องเฟซเขาใช่ไหมพออยากไปส่องเฟซเขาแต่ไม่บล็อกเฟซเขานะคะแล้วก็ไปส่องโปรไฟล์อะไรเขาได้ปกติใช่ไหม นี่แต่เราบล็อก Messenger ให้เขาส่งหาเราไม่ได้เพราะว่า รำคาญนะคะบางทีนะคะรำคาญพูดไม่เข้าหูกันหรือว่าอะไรทะเลาะแฟนกับแฟนงอนแฟนนะคะบล็อกมันไว้ บล็อกไม่พอไม่สะใจลบทิ้งไปเลยขี้เกียจเห็นหน้าลบทิ้งไปเลย ปุ๊บ อ้าวนะคะ พอบล็อกทิ้งไปปุ๊บ ผ่านไป1 เดือน2 เดือน3 เดือน คือคิดฮอดมันแต่ว่า กูคิดฮอดมันแต่ว่าหรืออาทิตย์2 อาทิตย์คิดฮอดมันแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ค่อยจะกลับมาคุยได้คือเก่าทำยังไงถึงจะกลับมาคุยได้เหมือนเดิมนะคะ <coughs> อย่าเพิ่งนะคะ search หาชื่อเขาดีกว่า search หาชื่อเขา เข้าไปส่องเขาเอ้า เป็นข้อความอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้เลยกดส่งไม่ได้เลยกดหาไม่ได้เลยโอ้ยทำยังไงดีเนาะทำยังไงดีเนาะทีนี้ อ้าวนะคะมีวิธีการบอกนะคะ เราเข้าไปตรงนี้เลยค่ะทุกคน Messenger นะคะเข้าไปตรง Messenger ปุ๊บ ทุกคนเห็นคำว่าค้นหาไหมคะนี่ค่ะค้นหา เราก็พิมพ์ชื่อเขาไปเลย นี่ค่ะชื่อเขาก็จะขึ้นนะคะ Happy Time ใช่ไหมปุ๊บ นี่ค่ะทุกคนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ เห็นคำว่าเลิกบล็อกไหมคะ แล้วก็กดถ้าทุกคนไม่ขึ้นตรงเลิกบล็อกตรงนี้นะคะทุกคนก็แตะเข้าไปที่รูปเลยค่ะตั้งไปที่รูปแล้วเราก็กดคำว่ายกเลิกการบล็อกอย่างนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็กดตรงขีดลบด้านบนสุดเลยนะคะเห็นไหมเลิกบล็อก Messenger ค่ะด้านบนสุดนะคะปุ๊บแล้วเราก็ ตกลงเลยค่ะเลิกบล็อก ปุ๊บ อ้าวกูเศร้าเครียดให้มึงแล้วเด้อกูเศร้าเครียดให้มึงเลยทักทายมึงก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย จ้าเอ๋ เนี่ยค่ะก็ส่งหากันได้ปกตินะคะทุกคนนะคะก็ส่งหาได้กันปกติโอเคไหมคะทุกคนง่ายไหมคะเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยนะคะค่ะชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ